แก่น พาลูกพาหลานทีมงาน 300 กว่าชีวิตรับใส่พี่น้อง8
โปรโมเตอร์ใหญ่มาตรวจงาน
ปี 8 ฤดูกาลโดยเฉพาะบอยศิริชัยเป็นสายเลือดสารคาม100% แม่เป็นคนบ้านโนนสะแบงแต่ว่าพ่อนี่เป็นคนบ้านศาลาตำบลเสือโกกอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามอันนี้ก็คนว่าปีเด้นี่
เออ เออ พูด แต่ห้องใส่เขา ไม่ใช่แตนมากพี่น้อง บอสใหญ่ใจสปอร์ต เออ สิออกไปสตีนั่น พ่อแม่
คันคนว่าปีเบิ่งบ่ยากแต่ส่วนมากสิรอหลายกว่าบ้านอื่นอยู่
เจ้าสิย่างออกไปสิ จังไรเนาะเฮ็ดก็จังสิย่างติโต๊ะขาออกไปหน้าห้าน
จ้า
<laughs> เพิ่นไม่กำลังใจลูกชายเพิ่นพี่น้อง
คนว่าปีรอ ฮะ
อืม
หัวหน้ารออยู่แต่ว่าโคศกไม่มันแหล่อุ้ยรวย
นี่แตน
บ่ต้องห่วงครับ โฆษกไม่ตากแดด
จ้า
ใส่แหวนเพชร
ยังโหลดเพลงอยู่
มากน้องไส้เนี่ยหามาตืมกันพี่น้องครับ 8 ปีศิลปินเก่ายังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่มาเพิ่มเติมเสริมทัพกันหลายพระเอกนางเอกหามาใส่มาตืมให้มันเต็มนะครับโคศก
เอาก็บ่ใจมา วงใหม่ มึงเนี่ย ก็ใส่แหวนเพชรสอยเพชรมาใส่มาอ้างข่อยแน่ข่อยอิจฉาแน่โอ้ย เจ้าให้ว่าตอนเพิ่นซื้อไป
ปกติมีผู้เดียวปีนี้ก็มี2 คนมือนี้เป็นมือแรกที่เจิมเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ให้อยู่ จังแล้วว่ามันดีใจให้เนาะ ดีใจแต่ว่าบ่ให้
นะครับศิลปินหลายๆคนจากจังหวัดมหาสารคามบ่ว่าจะเป็นน้องโม
คืออดได้วะ <laughs> เศร้าขี้ให้ละติ
น้องโมธนเดชนี่ก็เป็นน้องไส้ครับลูกพี่ลูกน้องอยู่บ้านศาลาคือกันวันที่
แต่ว่าเสีย
14 เมษายนพี่น้องอย่าลืมไปเฮ็ดผ้าป่ากับหมอลำใจเกินร้อยเป็นเจ้าภาพร่วมกับคุณแอนอรดีอยู่วัดบ้านศาลาสื่อทีนาวัดเพื่อขยายเขต
เศร้าให้แล้ว ประกาศเด้อ แมนเขาจะออกฟ้องนี่แหละ เขาก้าวขึ้น ขอพรคุณย่าแล้วลูก ค่ะขอพรคุณย่าก่อนขึ้นเวที
ทางสงฆ์ของเฮาพี่น้องไป
เอาขึ้นมีเตียนตลาด
ร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องบ้านศาลาเด้อพากันไปร้อยเอ็ดนะครับไปกินไปท่านน้ำกันมื้อนี้ดีใจอบอุ่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเจ้าภาพผู้จัดงานเพิ่นเมตตาสูง
<laughs> หลานยางามบ่ อันนี้น้องน้ำมนต์อันนี้กหลานพี่การ
ให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยจ้างไว้ขวมปีหากศรัทธาบ่หลายบุญบ่หลายสายบ่ยาวคันเงินบ่หลายพ่อบ่สามารถจัดงานได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้พี่น้องปรบมือสวดๆอนุโมทนาบุญกับทางคณะเจ้าภาพเฮาแน่
น้องกาฟิว เออ น้องกาฟิวมาขอพรไปแล้วนะคะน้องขอ กาฟิวขอพรจะอยู่ตารางแล้ว
ใส่น้อแม่ผมนั่งอยู่ใส่ทีมงานเจ้าภาพ
พี่เด้
เจ้าภาพยกมือสูงๆนะครับ
ห้องหาเจ้าภาพดีดี
คนหลายโพดเหลียวบ่เห็นที่มาเจ้าภาพ
ธรรมดาส่วนมากกันลำบุญบ้านเจ้าของนี่บ่ค่อยได้เบิ่งดอกต้องไปเบิ่งบ้านอื่นเพราะว่า